พอดีคุณแม่ผมหกล้มมาครับ
ล้มเบาๆครั้งนี้อาจไม่ธรรมดานะครับ การหกล้มในผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะอาจลุกลามไปสู่โรคอื่นที่ร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิตได้ จึงควรเข้าพบแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูกและข้ออย่างเร่งด่วน เพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงที เมื่อพบการหักหรือทรุดของกระดูกสันหลัง แพทย์จะทำการฉีดซีเมนต์เข้าไปทดแทนเนื้อกระดูกได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่าตัด การฉีดซีเมนต์ด้วยวิธีบอลลูนจะช่วยยกรูปกระดูกให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม และสร้างพื้นที่สำหรับซีเมนต์ไม่ให้รั่วซึม
อ้าวมาละ
อ้าว
อ้าว
คุณแม่
แม่เป็นไง เออยิ้มมาเลยนะ
ขอบใจนะหนู ยายเดินเองได้
<laughs> เอ้ย
โรงพยาบาลพญาไทวางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแลโทร 1772